I built this.
อ่าโอเค ครับ
Not bad, huh?
วันนี้ก็ว่าจะมาเล่นฮีโร่อย่าง Capheny นะครับ ก็เป็น carry เนาะ เซต item กับ พลังแฝงกับ rune ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นรองเท้ากัน ซี ซี เนาะ เป็น Talon แล้วก็เป็นคี แล้วก็เป็นไอเนี่ยครับธนูแดงเนี่ย แล้วก็ item ชิ้นต่อมาก็จะเป็นเจาะเกาะอันตัวใหม่นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกาะเกิดเนาะ พลังแฝงก็ประมาณนี้ครับ ใช้เป็นเซตนี้ ส่วน rune นะครับ rune จะเป็น Awake ห้าเม็ด Rampage ห้าเม็ด แล้วก็เป็น ส่วนสีม่วงนะครับ จะเป็นสปิริตสี่ Assassin หกเนาะ ต่อมาก็จะเป็น rune เจาะเกาะนะครับ ก็จะเป็น Dragon Claw เนาะหกเม็ด เอ้ยสิบเม็ด โอเคครับ ส่วน skill ก็จะเป็น ผมน่าจะใส่เป็นรองเท้าเนาะ โอเคครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรับชมในเกมเลยครับ แอปแปลกๆอะ วันนี้วันที่ห้ามีนา
There are many like it, but this one is mine.
ช่วง ห้าทุ่ม สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม มีใครอ่าใช้ Facebook ได้ไหมครับ เดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คือว่าผมตอนนี้มันใช้ Facebook ไม่ได้เนาะ
I always get what I want.
นี่ยิง ยิง ยิง เอาสิ ไปละ เอาดิ ผมได้แล้วเนี่ย
First blood!
ต้นเกมเราโกงนะครับ เพราะว่าเรา
Say.
ยิงไปด้วยวิ่งไปด้วย แครี่ตัวอื่นมันทำไม่ได้ไง แต่ว่าเสียอย่างเดียวอะยิงเบา
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ยิง ยิงอย่างเดียว ยิงแบบไม่หยุดยั้ง แล้วก็ยิงอีก นครมาปิดได้ไหมเนี่ย อ่าได้ สวย
Been defeated.
สิบห้าวิครับ ดาร์กเกิด
An ally has been This weapon is my best friend.
Our Dragon Lane Tower is under attack. Dragon and Slayer have appeared.
เดี๋ยวผมเปิดดาร์กให้ดีกว่า โอเค น้องแมวรับเล็บนะครับ เสียงอาจจะเข้าไมค์หน่อยนะครับ
Incredible! Our Dragon Lane Tower is under attack.
อ่ะจังหวะนี้ผมจะสวน อ่า เรียบร้อยไม่ได้ แตก ผมเข้าใจผิดเมื่อกี้นึกว่าเขาใช้อันตีไปแล้ว
Ning Chung Horini Wing.
โอ้ไม่มีใครสวนดาร์กได้เลย ไม่มีใครไปลาดดาร์กได้
Enemies missing.
I always get what I want.
แต่ชัยหายไป แล้ว อืม
An ally has been defeated. Nice assist.
เขาอาจจะเข้าหาเราได้ยากนะครับ เพราะว่าเราวิ่งเร็วเนาะ
Our middle lane tower is under attack.
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
โอ้ยพลาดเอง จังหวะนี้พลาด พลาดจริงๆ
There are many like it, but this one is mine.
เขาไปแท็กกลางใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบๆหรือว่าไม่ใช่ อ่ะใช่จริง
This weapon is my best friend.
ๆมาไหมถ้ามาจะวิ่ง วิ่งไม่ทัน โอ้ยติดมาหมากไปนิดหนึ่งวันนี้ เดี๋ยวไปออกับเพื่อนดีกว่า อยู่คนเดียวไม่น่าไหวแล้วตอนนี้
Our Slayer Lane Tower is under attack. Nice assisting.
Nina Ho Nazaporin Without Bunny.
Nice assist. Our middle lane tower is under attack.
อุ้ยลึกไปนะอนาคตตายเองนะ
Nice assisting.
I always get what I want.
เขาไม่น่าจะดักเราใช่ไหม ไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวป่าแล้วตอนนี้
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
My weapons need as much care as my skin.
โอเค เขายังสนใจคลิปเลนเขาอยู่ แล้วก็เอาดาร์กไป โอ้โห แรงเวอร์ skill แรงแรง เกือบละเกือบตายเองแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
There are many like it, but this one is mine, my best friend.
ยังเจ็บอยู่นะ เจ็บมากเลยแหละ เมียดเขาเนี่ย โอ้โห โดนเต็มเต็มเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนค่อยกลับบ้าน ถ้าไม่ตายก่อนนะ กลับบ้านเติมเลือดแป๊บนึง อุ้ย
My weapons need
ขอสักตัวก่อน ติดไม้ติดมือกลับบ้าน อ้าว
Shut down. Double kill.
Chilling.
เอาดาร์กไหม อุ้ย แรง แรงจัง ไม่เอา ไม่ไหว ตีไม่ไหวอะ เลือดเด้งไม่ได้
I always get what I want.
เลือดไม่เด้ง อ๋อ จะ จะตายเหรอ อ่ะ โอเค ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ ขอชัวร์ๆกว่านี้ดีกว่า
But this one is mine.
กลับบ้านแป๊บนึง ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหม โอเค
An enemy has been
ได้หนึ่งเสียหนึ่ง
An ally has been defeated.
Take care of your weapon and your weapon takes care of
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อืม
Your tower
ตาชัยนี่เนาะตาชัยนี่ เอาป้อมเลยเนี่ย
Fully charged!
ทำไมเรายิงเบาจัง
This weapon is my best friend.
ตานี้น่าจะเป็นเจาะเกาะน่าจะดีกว่า เดี๋ยวดูก่อน
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned. Holy Dragon has been defeated.
I always get what I want.
เยอะนะเนี่ยในป่าเนี่ย พุ่มไม้กินคนชัดๆเลยเนี่ย ได้ป้อมฟรีหนึ่งป้อม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
โอ้โห ไม่ได้
Defeated.
นาคอสต้องได้แล้วแหละสักตัวหนึ่ง สวยครับ
Enemy has been defeated.
Protect our middle lane
ใครจะเตะอยู่กลางมั้งเนี่ย โอ้ตกใจ เกือบได้ติดมือ
Has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเค ถึงไม่ได้ก็สร้าง damage ให้เพื่อนอยู่
Your team has destroyed a tower.
เขาหุกพลาดแล้วเราได้ป้อมแล้วเนี่ย
Weapon and your weapon
Your team has destroyed a tower.
จะเอาไหมเนี่ย อือหือ
You have defeated an enemy. Double kill.
เราได้นะครับ ได้หมดเลยเนี่ย
Ally has been defeated. Triple kill.
อืมยูอีทำไมเกิดเร็วจัง ใช่ไหมใช่ยูอีไหมครับ ยูเอเหรอหรือว่ายูอี โอ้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  อย่ามาทำร้ายเพื่อนเรานะ ได้ครับได้ได้เดี๋ยวไปตีช่วย
Your team has destroyed a tower.
สวย เขาไม่เอาบัฟแดงก่อนเหรออ่ะผมขอแล้วกัน
No way.
Dark Slayer has been summoned.
เดี๋ยวด้านล่างขึ้นไปนะครับ จะออกเป็นตัวนี้จริงๆเหรอ
I always get what I want.
ออกก็ออกเอา เผื่อจะได้แบบจังหวะไฟไปเติมเลือด
This weapon is my best friend.
อุ้ยยิงแรงนะเนี่ย เลทเกมมายิงแรงมากเลย
My bullets.
โอ้ยลิง โอ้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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะได้สักตัวก็ยังดีอ่ะโอเคโอ้โห
There are many like it,
เขาดักเลยนี่
but this one is mine. My bullets see you.
ยิง สวยครับ ตอนนี้ระแวงลิงแล้วตอนเนี้ยอยู่ไหนไม่รู้ มาละ มันจะไล่นาคอสอ่ะแล้วไม่ไล่อ่ะ รวมเลยครับ จบ จบได้แล้วเนี่ย
My weapons need as much care as my skin.
คลิปเข้าแล้วก็ จบได้เลยเนี่ย โอเค จบ จบได้แล้ว ไม่เอาอะไรมากครับ ขอแค่ชนะก็พอละ น่าจะได้อันดับไม่สามก็สี่ อ่ะสองแฮะ เกินคาด โอเค แสดงว่าเซตเอ้ย แสดงว่าไอเทมเซตนี้ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย ถ้าเจอแทงเนี่ยครับ ถ้าเกาะเยอะๆเนี่ย จะออกเป็นมุลามาสะนะครับ จะโอเคสุดเนาะ เหมือนยิง มันก็เกาะไม่เยอะมั้งเนี่ย ไอ้อะไรนะ ตาชัยเนี่ย late game มาเหมือนจะยิง ยิง ยิงแบบเจ็บเลยแหละ โอเคครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่น Capheny เนาะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ